นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
หยุดแช่แข็งบ้านเดื่อทนายเอ็มขอเปลี่ยนแปลงกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลบ้านเดื่อที่เคารพรักทุกท่านวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ขอเชิญทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านเดื่อโปรดเลือกนายรพิพงศ์ปุญญาจารุศิริหรือทนายเอ็มเลือกนายกกาเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามเข้าคูหาบัตรสีม่วงเลือกนายกกาเบอร์สามเบอร์สาม
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด
เบอร์สาม เบอร์เดียวเท่านั้นผู้สมัครเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านเดื่อไม่ทำงานแบบเดิมๆเน้นเพิ่มเติมวิสัยทัศน์ปลุกการมีส่วนร่วมของประชาชนพร้อมสนับสนุนส่งเสริมมุ่งเน้นพัฒนาเทศบาลตำบลบ้านเดื่อให้เป็นไปอย่างมีทิศทางตรงใจตรงความต้องการของประชาชนคนรุ่นใหม่มุ่งมั่นตั้งใจเพื่อบ้านเพื่อเทศบาลเรานายรพิพงศ์ปุญญาจารุศิริลูกบ้านเดื่อโดยกำเนิดลูกชายตาลบยายล้วนจันธรรมมาพี่ชายน้องเตาะน้องแตะจันธรรมมาจบการศึกษาปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิตสาขานิติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงจบทนายความจากสำนักฝึกอบรมวิชาว่าความแห่งสภาทนายความจบเนติบัณฑิตจากสำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภาประสบการณ์การทำงานประกอบอาชีพทนายความอิสระเป็นเวลา
ดอทคอม
ยี่สิบสอง ปีจนถึงปัจจุบันนายรพิพงศ์ปุญญาจารุศิริผู้ลงสมัครเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านเดื่อนายกเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามเข้าคูหาบัตรสีม่วงเลือกนายกกาเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามเบอร์เดียวเท่านั้น
เดินตลาดยังเลี้ยวซ้ายและขวากับข้าวกับปลาเรายังเลือกของดี จะซื้อหมูกุ้งไก่ปูปลายังดูเหงือกดูตาไม่เลือกที่ทางปี ถ้าโคเนื้อเอามาทำอาหารเรายังคัดสรรไม่ใส่สารเร่งสี เลือกคนเข้ามาเป็นผู้แทน ไม่ต้องเป็นซุป เปอร์แมนแต่ขอให้เป็นคน ดี
ไม่มีของแลกไม่มีของแจกมีแต่ความมุ่งมั่นตั้งใจรับใช้พี่น้องเรา นายรพิพงศ์บุญยจารุศิริหรือทนายเอ็มนายกเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามเข้าคูหาบัตรสีม่วงเลือกนายกกาเบอร์สามเบอร์สามเบอร์เดียวเท่านั้นทำงานติดดินรู้งานรู้หน้าที่รู้พื้นที่มีประสบการณ์บริหารงานเป็นเน้นการพัฒนาที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางพร้อมสานต่อทุกการพัฒนาเพื่อสร้างเทศบาลตำบลบ้านเดื่อให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทางตรงใจตรงความต้องการของชุมชน
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
รู้งาน รู้พื้นที่รู้ปัญหาใจถึงพึ่งพาได้แน่นอนหยุดแช่แข็งบ้านเดื่อไม่เปลี่ยนก็อยู่อย่างเดิมโปรดเลือกนายรพิพงศ์บุญยจารุศิริเป็นนายกเทศมนตรีคนใหม่กาเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้อยากเห็นการทำงานที่ดีเป็นระบบอยากได้คนทำงานโปรดไว้วางใจและช่วยกันสนับสนุนเลือกนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านเดื่อคนใหม่เลือกนายรพิพงศ์บุญญาจารุศิริหรือทนายเอ็มเลือกนายกกาเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามเข้าคูหาบัตรสีม่วงเลือกนายกกาเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามเบอร์เดียวเท่านั้น
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีและมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
นายรพิพงศ์บุญยจารุศิริหรือทนายเอ็มเบอร์สามเป็นคนดีมีความรู้ความสามารถขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องเป็นปากเป็นเสียงให้ท่านพร้อมทำงานทันทีมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขนายรพิพงศ์บุญยจารุศิริหรือทนายเอ็มเบอร์สามอุดมการณ์แน่วแน่พร้อมแก้ไขปัญหาพัฒนาเทศบาลตำบลบ้านเดื่อตั้งใจจริงไม่ทิ้งปัญหาขออาสาพัฒนาเทศบาลตำบลบ้านเดื่อเลือกนายรพิพงศ์บุญญาจารุศิริหรือทนายเอ็มนายกเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามบัตรสีม่วงเลือกนายกกาเบอร์สามเบอร์สามบ้านเดื่อจะสดใสถ้าร่วมใจกันเปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนก็อยู่อย่างเดิมเลือกตั้งครั้งนี้รพิพงศ์ทุ่มเทสุดหัวใจเพื่อรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลบ้านเดื่อพร้อมเป็นคนของประชาชนเพื่อประชาชนหัวใจคือพี่น้องประชาชนเท่านั้นอย่าลืม
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
ยี่สิบแปด มีนาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านเดื่อโปรดเลือกนายรพิพงศ์บุญยจารุศิริหรือทนายเอ็มเลือกนายกกาเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามเลือกนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านเดื่อคนใหม่กาเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามเข้าคูหาบัตรสีม่วงเลือกนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านเดื่อกาเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามเบอร์เดียวเท่านั้น
ใครเอาเงินมาแจกจ่ายให้เรา อย่ากาชื่อเขาเพราะเขาไม่ใช่คนดี เขาซื้อเสียงและเขาไปถอนทุนบ้านเมืองว้าวุ่นก็เพราะไอ้คนพวกนี้ต้องเลือกคนที่นโยบายไม่ร่ำรวยก็ได้แต่ขอให้มีศักดิ์ศรี บ้านเมืองจะพัฒนา เราคงจะได้ลืมตาและเชิดหน้าสักที